กนะคะ แล้วก็กลุ่มบ้านเซฟโซน แล้วก็กลุ่มเฮียหมูนะคะ แล้วก็ทุกๆกลุ่มเลยค่ะของพี่แมงกะบี้ด้วย อยู่ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ ค่ะ ที่มอบมาลัยน้ำใจให้หนูนะคะ ทุกๆกลุ่มเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อยู่กลุ่มไหนก็ได้ค่ะพ่อแม่แม่ เพราะว่าหนูรู้ว่าทุกกลุ่มก็ล้วนแล้วแต่รักต้นข้าวหมดนะคะ แล้วก็ปรารถนาดีกับหนูทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดีพ่อแม่แม่ทางโซเชียลด้วย สวัสดีทุกช่องเลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่บอกว่าไม่เจอหนูสองวัน คิดถึง คิดถึง คิดถึงไหมคะ คิดถึงนะคะ หนูก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ อยากร้องเพลงมาก หยุดไปสองวันนะคะ ก็หยุดไปสองวันก็ทำกิจกรรมโรงเรียนค่ะ อ่า อยู่กีฬาสีนะคะ แล้วก็โดนฝนเสียงก็ยังไม่หายสักทีนะคะ ก็ยังมีขึ้นจมูกอยู่บ้างนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะขยับจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ สมุทรปราการ ทำไมเดือนทาง ไร ถึงแรม ลา ทำไมเรา เราดา รา ไม่แพ้เงา ไม่ดาว พราวแพรว แล้วไม่เศร้า ทำไมเรา ขาดเขา นั่งเหงาใจเอา คิด ถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึง คิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง รัก คิดถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ว่าเอา ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง รัก คิดถึง พี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกับเสียงปรบมือนะ สักหนึ่งบทเพลงจังหวะที่ตำนานนะ ใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะคะ รักที่มากเกินไป เกินไป ดอกยา พี่ ก็เคยแจ้งให้เขาอีก ว่าอย่างไร รักที่มากเกิน เกินไป ก็ใจ สิ้นความสาวองค์ดาว ต้อง ใจ ก็ชอบ อก อ่อนไหล สิ้น ไป ก็ทนได้ แสงตา ใจ รัก ใจ มาเพียง เจ็บใจ ที่เสีย เสียที ไม่จน เจ็บอย่างนี้ ไม่ตาย ขอบคุณจ้า